ทำไมกันล่ะทำไมกัน
นี่ทำไมเจ้าไม่อาสาเองล่ะ จะมาบ่นกับข้าทำไมล่ะเนี่ย
ก็ข้าไม่รู้เพราะข้ามัวแต่ซ่อนตัวอยู่ พาข้าไปด้วยสิ ไปบอกท่านวีฮวาให้ข้าหน่อยนะ
ปล่อยปล่อยตรงนี้เลย ไปคุยกับคนอื่นเลย
อ่ะ ข้าไม่ชอบคนอื่น แต่ข้าชอบเจ้ายังไงล่ะหืม
เจ้าพูดประโยคเช่นนั้นออกมาได้อย่างเปิดเผยได้อย่างไรนะฮะ ข้าไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลย
นี่เจ้าก็คิดว่าข้าเป็นเด็กเหมือนกันงั้นเหรอ ข้าโตแล้ว ข้าทนได้ทุกอย่าง
เฮ้ย ให้ตาย ฮ่า นี่ ทำไมเจ้าถึงชอบข้า
อืม ไม่รู้สิ ข้าแค่รู้สึกว่าเจ้าน่ะเจ๋งดีนะ
ให้ตายสิเจ้าเด็กน้อยจริงๆ
<laughs> ข้าขออภัย
ข้าดีใจที่เจ้าอยู่นี่นะ หลังเข้าเวทีเขาจะตามข้าไปไม่ได้ ข้ารู้สึกเหมือนเขาจะตามข้าไปแพ็กเจด้วย ข้าไปละ
ฮะ ไม่เอาอ่ะ ข้าจะไปกับเจ้าอ่ะ ข้าอยากไปกับเจ้าอ่ะ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ข้าอยากจะไปกับเจ้า ข้าจะไปกับเจ้าอ่ะ ปล่อยข้านะ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ข้าจะไปกับเขาอ่ะ เออทำไมล่ะ ปล่อยข้านะ